สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่จะพูดถึงเรื่องของการฝึกเวทเทรนนิ่งครับง่ายๆนะครับสำหรับผู้ที่มีอายุ สี่สิบ ปีขึ้นแล้วนะครับ สี่สิบ ปีขึ้นไป แล้วก็เป็นนักวิ่งนะครับเป็นนักวิ่งที่ใช้กล้ามเนื้อในการวิ่ง ระยะทางมินิมาราธอนนะครับฮาล์ฟมาราธอนหรือมาราธอนนะครับก็กลุ่มนักวิ่งนี้จะมีการเล่นเวทเทรนนิ่งที่แตกต่างจากการฝึกเวทที่เล่นเพื่อเพาะกายเล่นเพื่อ สร้างความแข็งแรงนะครับ ต่างกันนะครับสำหรับนักวิ่งนี้ก็จะใช้น้ำหนักที่ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ ใช้จำนวนครั้งนะครับ ความถี่นั้นให้ให้มากมากกว่าปกตินะครับ เพราะนักวิ่งส่วนใหญ่แล้วจะ อยู่กับความทนทานของกล้ามเนื้อมากกว่านะครับ ก็วันนี้ง่ายๆครับมีคำแนะนำเกี่ยวกับการฝึกเวทเทรนนิ่งนะครับ โดยใช้ลูกเวทแบบสถานีนะครับ ก็ จะไปพูดถึงวิธีการในการหายใจเข้าออกนะครับ เพื่อให้ safe ต่อเรื่องของการบาดเจ็บนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ เล่นเวทเทรนนิ่งนะครับ ว่าเราจะหายใจอย่างไรนะครับ เดี๋ยวชมคลิปครับ
ครับการหายใจตอนเล่นเวทเทรนนิ่ง ใช้ได้กับทุกท่าที่ มีการออกแรงและผ่อนแรง ตอนออกแรงให้หายใจออก ตอนผ่อนแรง ให้หายใจเข้า เนื่องจาก การหายใจ ในการเล่นเวท เป็นการเกร็งกล้ามเนื้อนะครับ เกร็งกล้ามเนื้อก็จะทำให้ความดันภายในร่างกายนั้นสูงขึ้น พอความดันสูงขึ้นแล้วเราไปหายใจเข้าจังหวะที่มีการเกร็งกล้ามเนื้อในการออกแรง ก็จะก่อให้เกิดความดันที่มากกว่าปกติแล้วมากถึงไปทำให้เกิดหลอดเลือดแตกได้นะครับ ท่าฝึกต่างๆทุกท่านะครับ เป็นหลักการนี้นำไปใช้ได้นะครับ ท่าพูลดาวน์นะครับ ตรงนี้เล่น แล้วก็ พูลลัสเมติก นะครับ ในการเล่นเวทเทรนนิ่งก็มีหลายท่านะครับ แต่เราจะนำเสนอแค่ท่าหลักๆนะฮะ กล้ามเนื้อแขน หัวไหล่ หน้าอก กล้ามเนื้อขานะครับ สังเกตนะครับ การหายใจเราจะเป็นปกตินะครับ หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้านะครับ ถ้า leg extension ก็ หายใจออกเมื่อออกแรง หายใจออก หายใจเข้าเมื่อผ่อนแรง ก็เช่นเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกัน
ครับจากจากคลิปที่ได้ชมไปนะครับการหายใจนะฮะของการออกแรงแต่แต่ละท่าที่ออกแรงนะครับถ้าเราดันเพรสไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับดันขึ้นมาข้างหน้าก็ ใช้ การหายใจออกนะครับหายใจออกแล้วเวลาเราผ่อนแรงเข้ามานะครับจังหวะที่ผ่อนแรงเราจะหายใจเข้านะครับยก ครับยกตัวอย่างของการฝึกเวทเทรนนิ่งนะครับท่านี้คือท่าที่ใช้แบบดัมเบลนะครับเป็น arm curl นะครับคืองอแขนขึ้นนะครับงอแขนขึ้นเราก็จะฝึก นะครับเวลาเราออกแรงขึ้นมาเราหายใจออก เข้า นะครับ ทุกท่านะครับที่มีการออกแรงนะครับยังยังยกและยกขึ้นอย่างนี้นะครับ เป็นการออกแรงผ่อนลงอย่างนี้เป็นการผ่อนแรงนะครับยกขึ้นออกแรง ลงอย่างนี้ผ่อนแรงนะครับหายใจเข้าเมื่อผ่อนแรง หายใจออกครับ หายใจเข้าครับ เมื่อผ่อนแรงหายใจออกครับเมื่อออกแรง หายใจเข้าครับ ออก เข้า ออก เข้า ออก เข้ากล้ามเนื้อที่เรามีการเกร็งตัวอยู่นะครับเกร็งตัวอยู่อย่างนี้นะครับแล้วเราไปหายใจเข้าจังหวะที่มีการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อนะครับจะทำให้ ด้านในนะครับมีแรงกดดันเยอะของอากาศก็ไปส่งผลต่อหลอดเลือดนะครับหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงต่างๆโดยเฉพาะหลอดเลือดที่บอบบางเล็กๆนะครับที่อยู่ที่ที่ในสมองของเราก็จะมีหลอดเลือดบอบบางนะครับถ้าแรงดันนั้นมากเกินไปก็จะส่งผลทำให้หลอดเลือดนั้นแตกในสมองได้นะครับอันนี้เป็นอันตรายที่เกิดขึ้นถ้าหากว่าการหายใจนั้นไม่ถูกต้องนะครับคลิปนี้คงจะเกิดประโยชน์กับ ผู้ที่รับชมอยู่นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไปด้วยนะครับคำแนะนำขอให้เขียนข้อคอมเมนต์ส่งเข้ามาได้นะครับครับพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ